ตอนนี้ก็ว้ามาแล้วนะครับที่
ก็มาดิครับเห็นไหมครับ
ก็คลื่นกำลังพุ่งมาหาเราตรงนั้นอะ
โอ้ยเกาะล้านครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องโอโซน Channel นะครับวันนี้จะไปเกาะล้านนะคะ
คนอยากไปนอนนะครับ
และแล้วเราก็มาถึงที่พัทยาแล้วนะครับมุ่งหน้าไปทางพัทยาใต้นะครับ
โลกของเราเหลือตรงเนี้ย
เพื่อเข้าสู่แหลมฉบังนะครับ ผมก็มาหาที่จอดตรงวัดนะครับ เสียค่าที่จอดอยู่ สี่สิบ บาทนะครับ ค้างคืนได้เลยนะครับ ถ้าไปอยู่ตรงนั้นอาจจะเสีย อ่า สองร้อยอัพขึ้นนะครับ ที่จอดแถวนั้นนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่คนเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
พี่ครับแถวนี้มี ตู้ เอ ที เอ็ม ไหม
มีครับไปฝั่งนู้น
อยู่ตรงไหนครับ อ๋อ
เห็นหอนาฬิกาไหมแล้วก็เห็นเซเว่น
ไกลใช่ไหมครับ
มันไม่ไกลหรอก
ขอเดินตรงข้ามไปเลยอ๋อโอเคขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะลูกหมวกร้อยร้อยหนึ่งเจ้า
อันนี้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่งนี่ก็ร้อยหนึ่ง
ตอนนี้ สีอะไรดีสีดำได้มั้ง
แล้วแต่หนูลองได้นะลูกลอง
อ๋อมันมีใหญ่กับเล็กใช่ไหม
อันนี้มันจะมีหมวกเด็กอันนี้ของคนโต
อันนี้หมวกเด็กเหรอเฮ้ยงั้นผมซื้อให้ลูกอันหนึ่งก่อน
จ้า
คนเยอะมาก
เฮ้ย
พ่อซื้อมาให้เนี่ย
อ๋อไปเกาะล้านครับผม
อ๋อไปทำอะไรครับเนี่ย
ไปชมบรรยากาศหน่อยครับ
อ๋อ
ที่บ้านมันร้อนครับ และแล้วฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับ เรียบร้อยฝนตก
นะครับฝนตกเนี่ย
ว่าฉันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ว้าย
ฉันว่าฉันเลื่อนตกน้ำ
ยังไง
ต้องอุ้มฉันขึ้นค่ะใช่ไหม
ได้เดี๋ยว
ค่าเรือโดยสารข้ามไปฝั่งเกาะล้านนะครับ อยู่ สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็เตรียมตัวใส่ชูชีพกันเลยนะครับ
ก็คลื่นกำลังพุ่งมาหาเราตรงนั้นอะ
ไม่เอาเลย
บ๊ายบายพัทยากำลังมุ่งหน้าไปสู่เกาะล้านกันนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ถึงละ
ใช่ไหมเกาะล้านอ่ะ ใช่ปะ
ได้
ฉันเกาะไหม
ก็ถึงกันแล้วนะครับ ที่นี่เกาะล้านนะครับ ท่าเรือหน้าบ้านนะครับ และเราก็ได้ไปพักอยู่ที่ รีสอร์ทกอไผ่นะครับ
พ่อนอนตรงนี้อ่ะ
และก็ทางรีสอร์ทก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ให้ฟรีนะครับ สองคนต่อหนึ่งท่านนะครับ ก็จะได้ หนึ่งคัน
ตอนนี้ก็ว้ามาแล้วนะครับที่อะไร เกาะล้านนะครับ น้ำใสมาก
น้ำใส่ไหมอ่ะ
ใส
ไหนไปดูดิไปดูก่อนตรงนู้นไป
ไปลงกันน้ำใสมากเลย
งานไปเอา ไปเอาเป็ด เป็ดตัวใหญ่นะไปเล่นกับย่าหรือเปล่า อาเชิญย่าว่ายน้ำมาแล้ว ตอนนี้เวลากี่โมงอ่ะ เดี๋ยวลำใหญ่ เดี๋ยวว่าเทสลำใหญ่หน่อย
โอเคละเดี๋ยวเราไปเล่นเจ็ตสกีกันนะครับ เจ็ตสกีอันนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นเรือ เจ็ตสกี เครื่องจะใหญ่กว่าปกตินะครับ มันจะมีอยู่สามไซส์นะครับ มี หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ แปดร้อย นะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวมากินหมูกระทะกันนะครับ แล้วก็
อ่าไปเลย
ต่อด้วยตกหมึกนะครับเบ็ดนะครับคันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมตกที่ ท่าหน้าบ้านนะครับ คือเดินไปได้เลยนะครับ เดินไปตกได้เลย แล้วก็จะมีคนขายเบ็ด คนให้เช่าเบ็ดอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่ะ
หนึ่งร้อยบาทตกได้
จุ่มไว้จุ่มไว้จุ่มไว้ก่อนมันดูดน้ำก่อน
ทั้งคืน
ปุ๊บ
เออเอา เอาดิจุ่มแล้ว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ อือหือ อืม
อืมไอสัตว์แดกไปสักคำเลยเยอะ
นี่ตัวที่สองนะครับที่ตกได้นะครับ เอ้ยขอโทษนะครับดูดไป ไม่ดูดอ่ะ แต่ว่ามันยังไม่ตายนะครับเนี่ย ไปไปไหนกันครับแม่ลูก เอาไปหาปลาครับมื้อเย็นครับ